แน่นอนน้องแซลมอนทูน่ามากุโร่โอโทโร่ชูทาโร่อากามิถูกไหมอร่อยไหมอร่อยปลาดิบ อยากกินทุกวันเลยแต่องค์การโลกแนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน3 มื้อ ทีนี้ข้อสอบไม่พอข้อสอบบอกโอ๊ย ออกแค่เนี้ยง่ายไป จำนวนมวลชีวภาพพลังงานใช่ไหมเด็กรู้เยอะ ออกอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นพีระมิดที่กลับกับชาวบ้านเสมอ มันเป็นพีระมิดหัวกลับเสมอเราเรียกว่าพีระมิดสารพิษ คือเราพบว่าในธรรมชาติเนี่ยน้องสารพิษไม่เคยสลายตัว แต่มวลน้องเป็นไงคะลดลงเรื่อยๆถูกปะคิดตามมาไหมมวลลดลงเรื่อยๆแต่สารพิษไม่เคยสลายตัว เพราะฉะนั้นทุกเลเวลที่ผ่านไปสารพิษจะเป็นไงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆถูกปะ เข้าใจความหมายไหม ยิ่งน้องเป็นสิ่งที่ชั้นสูงเท่าไหร่สารพิษยิ่งเข้มข้น ฉะนั้นพีระมิดของสารพิษจะเป็นไงคะ จะกลับทิศกับชาวบ้าน ถูกปะคือเป็นหัวกลับเสมอ ยิ่งขั้นสูงสารพิษยิ่ง เยอะยิ่งเข้มข้น เข้าใจยัง นะคะเราเรียกนี้ว่าพีระมิดสารพิษหรือ biomagnification biomagnification นะคะเป็นการเพิ่มขยายสะสมของสารพิษ เป็นหัวกลับ ถ้าในรูปก็คืออย่างนี้ ถูกไหม เรื่องนี้สอนอะไรเรา เราเข้าใจว่าสารพิษมันย้อนกลับถูกปะสารพิษไม่เคยสลายสะสมขึ้นเรื่อยๆไหม สอนอะไรเรา สอนว่า สิ่งพิษบางอย่างไม่ควรกิน สารพิษน้อยสุดต้องกินอะไรกินพืชถูกไหม อยากปลอดภัยสุดต้องกินอะไรอยากปลอดภัยสุดต้องกินพืช และเนื้อสัตว์ถ้าเลือกระหว่างเนื้อสัตว์ที่เป็นผู้ล่ากับเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์ปศุสัตว์ เกี่ยวไหม สัตว์ปศุสัตว์เช่นสัตว์กินพืชกับพวกสัตว์ผู้ล่า เนื้อเสือดำกับเนื้อหมูอะไรปลอดภัยกว่ากันเนื้อหมูถูกไหมเพราะเนื้อหมูกิน ลำถูกปะกินข้าวถูกปะแต่เนื้อเสือดำกินสัตว์อื่นไปทอดๆถูกปะเพราะฉะนั้นสารพิษย่อมสะสมเยอะใน ผู้ล่าชั้นสูง ฉะนั้นเนื้อบางอย่างไม่ควรกินถูกไหมที่เป็นผู้ล่าสูงๆเช่นเนื้อเสือ เนื้องูถูกปะเพราะงูเป็นผู้ล่าหลายเลเวลมากถูกปะกว่าจะมาถึงงูอ่ะสารพิษสะสมเยอะมากแล้ว เข้าใจยัง เนื้อค้างคาวเงี้ย เพราะฉะนั้นสัตว์ที่สัตว์สูงๆก็ไม่ควรกินหรืออย่างเอาปัจจุบันนี้ความแนะนำที่อันตรายมากที่ต้องเตือนเลยก็คือต้องรู้แบบว่าสัปดาห์หนึ่งต้องกินแซลมอนได้ไม่เกินอาทิตย์ละ3 มื้อ แซลมอน สแกลลอป สัตว์ที่มาจากทะเลน้ำลึก แนะนำคือองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ไม่กินได้ไม่เกินสัปดาห์ละ3มื้อ ครั้งละไม่เกิน200กรัม ทำไม แน่นอนน้องแซลมอนทูน่ามากุโร่โอโทโร่ชูทาโร่อากามิถูกไหมอร่อยไหมอร่อยปลาดิบ อยากกินทุกวันเลยแต่องค์การอนามัยโลกแนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน3มื้อ3มื้อนะไม่ใช่3วัน3มื้อ เรามี7วันใช่ไหมต่อสัปดาห์ถูกไหม21มื้อเรามีแค่3มื้อนะคะที่ได้กินแซลมอนกับอาหารทะเล ไม่ควรเกิน3มื้อเหตุผลเพราะไอ้พวกนี้มันอยู่ใต้ทะเลลึก แล้วเมื่อกินสัตว์ในทะเลลึกซึ่งเรารู้ว่าทะเลลึกอะไรตกลงไปขยะไม่ขยะพลาสติกลอยน้ำแต่ที่ตกไปคือพวกโลหะหนัก โลหะหนักอยู่ก้นทะเล ถูกปะสารเคมีต่างๆสารพิษมันลงก้นทะเลลึกให้พวกนี้อยู่ในบ่อสารพิษอยู่แล้วแล้วก็กินหลายทอดถูกปะปลาเล็กกินแพลงก์ตอนพืชแพลงก์ตอนสัตว์ปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่ สะสมเยอะยัง เยอะแล้วหนึ่งในหาอันตรายของระบบนิเวศก็คือคาเวียร์ คาเวียร์คือไข่ของปลาสเตอร์เจียนถูกปะ ปลาสเตอร์เจียนเป็นปลาใหญ่ถูกปะใหญ่มาก ไข่เป็นเนื้อเยื่อไขมันที่สะสมสารพิษได้ดีอยู่แล้ว เป็นไงคะ รับไปเต็มไหม เต็มเต็ม เข้าใจยังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องระมัดระวังในการเลือกเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเขาการอนามัยโลกแนะนำเลยว่าเนี่ยไม่ควรกินอาหารทะเลจากทะเลลึกเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเกิน3มื้อ หลีกเลี่ยงเนื้อแดงเลี่ยงเนื้อแดงเนื้อแดงคืออะไร ไม่ใช่มีเดียมแรเนื้อแดงคือเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะเนื้อแพะนี่คือเนื้อแดงนะฮะเพราะปัจจุบันเรามีเพราะว่าสารเร่งเนื้อแดงที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันไปเพิ่มโอกาสการเสื่อมของเส้นเลือดหัวใจ ได้มากขึ้น นะฮะเนื้อแดงนะสารเร่งเนื้อแดงนะคือเนื้อแดงเนี่ยมันจะเร่งกระตุ้นปฏิกิริยาการสร้าง tertiary แอมโมเนียในลำไส้แล้วก็ดูดซึมไปทำให้เกิดเส้นเลือดเสื่อม หลีกเลี่ยงเนื้อแดงเหลืออะไรไหมเหลือเนื้อไก่ ถูกป่ะเนื้อปลา น้ำจืด ถูกไหม ปลาน้ำจืดเป็นไงคะแต่บ้านเราเป็นไงคะ แม่น้ำสะอาดมากถูกไหม ปลาน้ำจืดบ้านเราสะอาดมากเป็นอะไรที่ดีมากถูกไหมคะ แบน ไก่เป็นไงคะไก่บ้านเราก็เป็นไก่โอ้โห เลี้ยงฟาร์มฉีดฮอร์โมนกันแบบ ไก่บางครั้งได้มาจากตลาดนี่ยังมีเข็มคาที่คออยู่เลย เคยเจอปะ เป็นเรื่องปกติ จะไม่เคยเข้าครัว ไปดูสิฟาร์มไก่แบบ ไม่กล้ากินอ่ะ ใช้ยาเร่งซะแบบถูกไหม ฉีดฮอร์โมนไก่จะแบบนั่นอ่ะตัดออกไป หมดแล้วนี่ ถูกไหม สัตว์ป่าก็กินไม่ได้ถูกไหม ถูกไหมก็ถึงบอกว่ามันก็พูดยากนะ ส่วนตัวพี่ก็ลืมไปบ้าง แล้วก็กินแม่งทุกอย่างเลย <laughs> คือบางครั้งถ้าน้องกลัวตายมากค่ะมันก็ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิต โอเคปะแต่เราก็ต้องรู้จักเลือกบ้างเช่นอย่างนี้ วิธีการเลือกก็คือสมมติน้องถ้าสมมติต้องจะเลือกกิน สมมติน้องเอาเงี้ยเนื้อหมูเงี้ย เราก็ต้องพยายามเลือกเนื้อหมูส่วนไหน ส่วนที่มันน้อยถูกปะ แล้วก็สีไม่แดงมากเราก็ต้องดูฟาร์มเราซื้อเนื้อหมูว่าฟาร์มเนี้ยมันปลอดสารเร่งเนื้อแดง เข้าใจความหมายไหมเราก็ดูได้เวลาซื้อตามตลาดนึกออกปะก็ต้องซื้อจากฟาร์มที่ปลอดเร่งเนื้อแดงอย่างไก่หรือไข่ก็ต้องซื้อจากฟาร์มอะไร ฟาร์มออร์แกนิกถูกปะที่เขาไม่ใช้ยาเร่งถูกปะอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หรืออย่างปลาแซลมอนเงี้ย แซลมอนดีต้องเลี้ยงต้องมาจากฝั่งไหน แอตแลนติกหรือแปซิฟิก เคยรู้ป่ะแซลมอนราคาสองฝั่งไม่เท่ากันนะ แซลมอนปลาดิบเนี่ยปลาทะเลน้ำลึกน้องกินเนี่ยฝั่งแปซิฟิกกับแอตแลนติกราคาไม่เท่ากันฝั่งไหนแพงกว่ากัน ฝั่งแปซิฟิกราคาจะแพงกว่าเพราะฝั่งแปซิฟิกปนเปื้อนน้อยกว่า แอตแลนติกแซลมอนทูน่าปนเปื้อนกว่าเพราะฉะนั้นปลาดิบที่ญี่ปุ่นจึงแพงไงเข้าใจปะถ้าเมื่อกี้ปลาดิบญี่ปุ่นมันจะแพงกว่าเวลาซื้อปลาดิบในซูเปอร์ถูกปะเพราะปลาซูเปอร์เป็น Norwegian เป็นแอตแลนติกแซลมอน ถูกเพราะพวกนี้มันถูกเกรดว่าปนเปื้อนเยอะกว่า โอเคปะแต่ขณะที่ ฝั่งแปซิฟิกก็เป็นปนเปื้อนน้อยกว่าและอย่างเนื้อปัจจุบันนี้ที่นำเข้าเราก็จะนำเข้าเนื้อจากออสเตรเลีย เคยสังเกตไหม Australian beef ถูกปะเหตุผลก็คือ Australian beef เนี่ยมันปลูกด้วยวิธีการธรรมชาติมากกว่า นะคะเราก็ต้องดูอ่ะ นะก็ต้องคัดเลือกเข้าใจปะนะก็พูดก็ดูตัวเองไปก็พยายามหลีกเลี่ยงก็ตามครับอย่างพวกบอกกันพี่ก็ถือตาม concept อ่ะพี่ถือตาม concept การอนามัยโลกนะก็คือถ้ากินเนื้อขาวได้ ก็กินเนื้อขาวโอเคไหม ถ้ากินเนื้อถ้าจะทานทะเลก็อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน3 มื้อ โอเคไหมแล้วก็เน้นเป็นปลาน้ำจืดแทน ก็เลือกปลาน้ำจืดสะอาดหน่อยโอเคไหมเนื้อแดงก็เอาที่อยากกิน กินผักให้เยอะหน่อย พวกข้าวขัดสีพวกของแปรรูปก็กินน้อยหน่อยกินพวกที่มันเป็นออร์แกนิกเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ